เอิงอะเอิงเอิงเอยอะเอิงเอิงเอยอะเอิงเอิงเอย
เร็วๆสิโกะคนยิ่งหิวอยู่โถ่
แต่งยังไงมันก็กดความหล่อไม่ลง
ไก่แค่กินก๋วยเตี๋ยว
จะไปไหนกันล่ะครับพี่
อ๋อไปกินก๋วยเตี๋ยวอะ
อืมไปได้ดิ
อ้าวไปได้ดิพี่หลงแต่มีข้อแม้นะพี่หลงห้ามกินเกินสองชามงบหมด
โอ้ ได้ไม่มีปัญหาผมมากินไม่เยอะอยู่แล้ว
จริงเปล่า
โอ้โห พี่หลงไม่คล่อมจังหวะแล้วด้วย
เป๊ะเลยเดี๋ยวนี้เป๊ะเลยไปไปไป
ไปชิมไปด้วยเหรอ
ไปดิไปดิ ไอ้โก้ แหมนี่ถ้าเข้ามือปิดตานะและได้ยินเสียงเองอย่างนี้นะข้านึกว่าข้าดูหนังอย่าง <laughs> อย่างว่าอยู่
หนังอะไรพี่
แหมทำเป็นไม่เคย
พี่แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ยอร่อยมากเลยนะพี่
สุดยอดอยู่แล้วก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
ใส่แพทหมูด้วยนะ
เอาเฮ้ย จอดทำไมไอ้เจ๋ง
โอ้หิวข้าวครับกินข้าวกันดีกว่า
เที่ยงค่อยกินตามหายเทพก่อนไปไปไป
เที่ยงบ้าบอยลุงมันบ่ายโมงแล้ว
บ่ายบ้าอะไรกันแล้ว เออไม่ได้ดูนาฬิกาเลย
จริงเลย
พ่อ
อืมซุ่มซ่ามจริงๆเลยหลง
อ่ะ ลุงครับคือผมว่าเราไปตามหาพี่เทพกันดีกว่าครับลุง
อ่ะ ไอ้หมอยังหิวไง
โอ้ยลุงไม่หิวแล้วครับผมไม่หิวแล้ว
แต่ลุงหิว
ป้าลุงคือเออเราไปกินร้านอื่นก็ได้ครับลุงครับร้านอื่นก็อร่อยเหมือนกันครับร้านนี้ครับผม ลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงนั่งนี่
เอาเล็กชิ้นตกชามนึง
จดใส่กระดาษเลยครับจดใส่กระดาษ
แล้วเองกินอะไรไอ้เจ๋ง ไอ้เจ๋ง
ครับลุง
กินอะไร
เออเหมือนลุงก็ได้ครับเอาเหมือนลุงครับ
แล้วกินตกสองนะ
เฮีย
อืม
จะไปไหน
ก็ไปหาคนสำคัญ
นัดกับใคร ผู้หญิงหรือเปล่า
มันเรื่องของอ้ว เฮ้ย
นี่เราโทรหาเฮียพงยังเจอตัวเทพไหม
โทรไปยังไงมันก็โกหก ไว้คุยกันตัวต่อตัวจะได้ง้างปากมันพูดเลย ไปละ
เฮีย
อะไร
น้ำหอมมาของอ้วนะ
ของเรืออะไรของอ้วน้ำหอมเรือกิ่งอย่างมหาหิง
บ้าใส่น้ำหอมผู้หญิง
ไอ้หลง ไอ้หลง เอ็งอ่านอะไรของเอ็งกันนักหนาวันนี้หัวจะทิ่มไปในหนังสือพิมพ์อยู่แล้ว
นี่สงสัยอ่านข่าวไฟไหม้นะสำลักควัน
ไอใหญ่
ไอ้นี่ไม่มีมารยาทเลยเว้ยดูสิไอแอะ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 มันก็หวัดกระจายไปทั้งร้านนั่นแหละ
เออเอ็งจะเอาอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ยไม่งั้นจะไปเช็คบิลแล้วนะเว้ย
โอ้โหเอาห้าถุงเลยเหรอ อ๋อไม่เอาแล้ว
ไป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  เก็บตังค์ดีกว่าไป
เก็บตังค์ครับผม
พี่แกเท่าไหร่
พอปะเนี่ย ไม่ของมันพอป่ะ
เฮ้ย ไอ้เจ๋ง รีบๆกินเลยจะได้ไปตามหาไอ้เทพ
โอ้ยลุง
อะไรอีกอะไรอีก
ไม่รู้เป็นไรครับลุงอยู่ดีก็ปวดท้องขึ้นมาเฉยเลยครับผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับลุงครับ
ไอ้นี่มันเรื่องมากจริงๆเว้ย เร็วๆนะเว้ย
ครับลุง ไปเจอพี่ที่วัด ข้างโบสถ์
โอ้ยที่ ไอ้เจ๋งเบาๆ โอ้ย
พี่เทพนี่พี่ผมมาได้แป๊บเดียวนะพี่นะผมโกหกลุงครับว่าผมไปเข้าห้องน้ำครับลุงรออยู่ในรถน่ะ
นี่แล้วพ่อรู้ได้ยังไงอะว่าพี่อยู่บางไทร
พี่เรื่องมันยาวอ่ะพี่ ว่าแต่ พี่สบายดีนะพี่นะสบายดีนะพี่นะ เฮ้ยพี่เอ่อคนที่อยู่กับพี่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอะครับใครอะพี่
ก็คนที่พี่ไปอยู่บ้านเขาอะเขานิสัยดีนะ พี่โชคดีที่เจอคนดี
นี่พี่ตอนนี้นะครับลุงตามพี่มาแล้วอะ พี่จะหนีต่อไหมอะ
ยังอะ ยกเว้นซะแต่ว่าพ่อเจอพี่แล้วแล้วไปรายงานเสี่ยเต็ก พี่ก็จะหนีต่อไป
โอ้ยลุงนะลุง จ้องจะขายพี่อย่างเดียวเลยพี่รู้หรือเปล่าอ่ะ
พี่ถึงต้องดูสถานการณ์ก่อนไง ถ้าหากว่าเสี่ยเต็กเลิกตามฆ่าพี่ พี่ก็กลับบ้าน หรือถ้าเหมยบอกเสี่ยเต็ก ว่าพี่ไม่ใช่พ่อของลูกในท้องเหมย พี่ก็ยอมกลับบ้าน
พี่ ชีวิตพี่เนี่ยขึ้นอยู่กับความเมตตาของคนอื่นจริงๆนะครับเนี่ย
เฮ้ย เกิดเรื่องแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะเว้ย พี่จะได้พัก พี่ทำงานหนัก มือไม่ได้วางหางไม่ได้เว้น
ก็ดีพี่แต่พี่คิดได้แบบนี้มันก็สบายใจพี่ดีนะ
เออ คิดซะว่าพี่ลาพักร้อน นี่เจ๋ง พี่ฝากพ่อด้วยนะ
ได้ครับพี่ แต่ว่าพี่ก็ต้องดูแลตัวเองนะพี่นะ นะพี่ นี่พี่ว่าแต่ ผมต้องรีบไปเลยพี่เดี๋ยวลุงสงสัยครับมานานแล้วอะนะ
เออ
ไอ้เจ๋ง เสร็จยัง เสร็จยัง ไอ้เจ๋ง ไอ้เจ๋ง เสร็จยัง
ว้าย ยังไม่สดเบงเยอะ
โทษทีป้า ไอ้เจ๋ง บอกจะมาเข้าห้องน้ำ แล้วมันหายไปไหนวะ
ลุงโอ้ยหาตั้งนานบอกให้รอในรถไงมารอทำไมหน้าห้องน้ำเนี่ยครับ
เมื่อกี้เองบอกลุงจะไปเข้าห้องน้ำ เองไปไหนมา
เออคือ เมื่อกี้ผมอยู่ในห้องน้ำแล้วก็ ออกมาไวออกมาไวเสร็จแล้วก็ ไปไหว้พระมาไปไหว้พระมาครับ <laughs>
กำลังรีบตามหาเทพอยู่ มัวระเหยลอยชายอยู่ได้วะ
ไหว้พระแป๊บเดียวเองอะครับไม่เห็นต้องว่า
เสร็จแล้วยะ หืมตื้ออยู่ได้ห้องน้ำมีเป็นร้อยไม่รู้จักเคาะ หลมเสีย
ตื้ออยู่ได้ ใครลุง
ก็ไปข้อผิดเรียกเองไงเล่า สงสัยป้าก็ยังไม่สุดแน่วะ เฮ้ยไปรีบตามหาเทพไปไปเร็ว
โอเคโอเคลุงโอเคโอเค
เดี๋ยวฉันมานะจ๊ะปู่
จะไปไหนแล้วจอม
อ๋อฉันจะไปคุยงานกับเจ้าภาพที่เขาจะจ้างงานเราอะจ้ะ ไปด้วยกันไหมพี่หลง
อืม
ปู่ให้ฉันมาถามมันจะว่าจะให้เล่นลิเกถึงกี่ทุ่ม
อืม นี่แฟนเหรอ
คนในคณะเฉยๆอะจ้ะ
ลูกสาวฉันเนี่ยนะรุ่นราวคราวเดียวกับหนูนี่แหละจะแต่งงานเดือนหน้านี่แล้วแล้วเราล่ะ จะได้ข่าวดีเมื่อไหร่
แหมฉันตอนนี้ฉันยังหาแฟนไม่ได้เลยจ้ะ
ก็อย่าเรื่องมากนักสิ
มองอะไรพี่หลง อืม ทำไมในสัญญาไม่เห็นมีบอกว่าจะต้องจ่ายเงินค่ามัดจำด้วยล่ะจ๊ะป้า
ก็ป้าจ้างคณะเทียมฟ้ามาเล่นที่บ้านเป็นประจำไหนจะงานทำบุญบ้านเอ่ยงานศพเอ่ยงานแต่งเอ่ยอุ้ยเราอะคุ้นเคยกันดีไม่ต้องจ่ายค่ามัดจำหรอกนะจอมนะนะ
อืมไม่ได้จ้ะป้าคือทางวงฉันเนี่ยมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายล่วงหน้าไหนจะค่าน้ำมันรถค่าเช่ารถอีกอะป้า
เอางี้เอางี้เอ่อ ให้จอมเข้าไปครึ่งหนึ่งสี่พันก็แล้วกันนะนวลนะ
โอ้ยให้ทำไมล่ะพ่อจ่ายเป็นเบี้ยหัวแตกทำไม จ่ายตอนเลิกงานดีกว่านะจอมนะนะค่ามัดจำนะไม่ต้องหรอกอืม
ทางเราไม่เอาค่ามัดจำก็ได้นะครับ
จ้ะ
แต่ว่าทางคุณป้าเนี่ยต้องเป็นคนจัดการเรื่องวงดนตรีไทยเองนะครับ
อ้าว ทำไมล่ะ
ก็เงินมัดจำอ่ะก็คือเงินเอาไว้จัดการแต่จอมเนี่ยเขาต้องจ้างนักดนตรีครับ แล้ววงดนตรีของนักดนตรีเนี่ยก็ไม่มีรถก็ต้องหารถไปรับไปส่งเขาอีกแล้วไหนจะเครื่องเสียงเครื่องไฟที่ให้เช่าอีก โอ้ฉันนี่ดีนะครับที่ครูเทียมเนี่ยเขามีสายสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่เขาให้เช่าเครื่องไฟเครื่องเสียงวงดนตรี ก็เลยให้ราคาพิเศษมา ถ้าเป็นคณะอื่นนะครับ ราคาแพงกว่านี้แน่นอนครับ
อ่าอ่าเอางี้กันแล้วกันงั้น ป้าจ่ายค่ามัดจำแต่จอมต้องตระเตรียมทุกอย่างให้ป้าก็แล้วกันนะ
โอ้ยอันนี้ป้าไม่ต้องเป็นห่วงแล้วจ้ะฉันเนี่ยเตรียมงานให้ป้าทุกทีแหละ
อ่ะเดี๋ยวป้าไปหยิบเงินให้แล้วกัน
จ้ะป้า นี่ถ้าไม่ได้พี่หลงนะฉันต้องไม่ได้เงินค่ามัดจำแน่ๆเลยจ้ะ ฉันน่ะไม่กล้าคุยเรื่องเงินเงินทองทองกับใครหรอกฉันกลัวโดนหาว่าเคี่ยวอ่ะ
อืม เราไม่ได้เอาเปรียบ หรือว่าจ้องจะหาผลประโยชน์จากคนอื่นนะ เราแค่รักษาสิทธิ์ของเรา
แต่ว่าคนเขาไม่รู้เจตนาเราเห็นเราไปทวงเงินเดี๋ยวเขาก็มองว่าเราโลภมากหน้าเงิน ถ้าโดนแบบนั้นนะนะ ฉันอายเขาตายเลย
นี่ พวกพ่อค้าหรือว่านักธุรกิจที่เอาเปรียบคนจนแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองดี คนพวกนั้นต่างหากที่สมควรละอายใจ
จ้ะ ฉันจะพยายามคิดให้ได้แบบพี่หลงนะจ๊ะ แต่ไม่รู้ว่าฉันจะคิดได้แบบนี้หรือเปล่านะ
เซ็นสัญญางานจ้างหน้าพี่ไปเป็นเพื่อนนะ พี่จะไปรักษาสิทธิ์ให้จอม
แล้ว พี่หลง ไม่กลัวโดนมองว่าเขี้ยวเหรอจ๊ะ
เพื่อผลประโยชน์ของจอม พี่ยอมถูกมองว่าเป็นตัวโกงจอมเขี้ยว แล้วก็ยอมให้จอมเป็นนางเอกที่แสนดี
นี่หมอมองหน้าฉันทำไมอ่ะ หันไปทางอื่นสิ
อ้าว จะหันไปทางอื่นได้ยังไงอ่ะก็ทางมันอยู่ข้างหน้า
เอ้ยนี่โอ้โหพี่หลงเวลาขึ้นเรืออย่าเกรงสิ เดี๋ยวเรือมันจะโคลง
โอเค เฮ้ย อึ๊บ อึ๊บ เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ไม่อยากเป็นคนรักเธอข้างเดียวอยากเป็นคนรักเดียวข้างเธอ มันต้องทำยังไงมันต้องทำยังไงอยากอยากจะรู้จัง ไม่อยากเป็นคนรักเธอข้างเดียวอยากเป็นคนรักเดียวข้างเธอ มันต้องเริ่มตรงไหนมันต้องเริ่มตรงไหนอยากอยากจะรู้จังเดินเข้าไปหา แล้วบอกว่ารักเลย เธอจะซึ้งเลยหรือเปล่าเธอซึ้งจะได้ทำมองเธอมานานแล้วไม่มีตรงไหนให้มองข้ามก็กลัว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  กลัวเธอจะไม่รู้ความในใจ ไม่อยากเป็นคนรักเธอข้างเดียวอยากเป็นคนรักเดียวข้างเธอ มันต้องทำยังไงมันต้องทำยังไงอยากอยากจะรู้จัง ไม่อยากเป็นคนรักเธอข้างเดียวอยากเป็นคนรักเดียวข้างเธอ มันต้องเริ่มตรงไหนมันต้องเริ่มตรงไหนอยากอยากจะรู้จังเดินเข้าไปหา แล้วบอกว่ารักเลย